ไอ้เด่น มาได้ไง เฮ้ยเฮ้ย
มึงเฮ้ยเสียงมาจากทางนู้นนี่ครับไปครับไปไปไป
รีบโทรบอกตำรวจด้วยนะ
ไปไปไปเร็ว
มึง พอไว้
ทางนี้ก่อนค่ะตา
ไป เดี๋ยวนี้ไปไหน อุตส่าห์จะรอฆ่าพวกมึงตอนกลางคืน พวกมึงลนหาที่เอง เตรียมลาโลกได้เลย พอได้แล้ว มึงอยากตายหรือไงวะ ฮะ เก่งนักใช่ไหม มึงสามคนได้ตายพร้อมกันแน่
โอ้ยโอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ยเจ็บโอ้ย
ไอ้เสียดอน มึงอยากฆ่ามึงก็ฆ่ากูเลย แต่อย่าทำอะไรหลานกู
ไอ้คูวุฒ มึงได้ตายสมใจแน่
หยุดเอาไว้เสียดอน
ไอ้เข้ม มึงไม่เกี่ยว มึงสึกมาทำไมเนี่ยฮะ ได้ มึงอยากตายพร้อมมึงด้วยกันใช่ไหม ฮะ เอา มา มาเลย ไอ้ครูวุฒิ ต่อไป ก็จะเป็นมึง
อย่า
เฮ้ย ไอ้ครูวุฒิ มึง มึงตาย
เสียดอนหยุดนะ หยุดอยู่นี่ วางปืนลง
อีดังดาว อีทรยศ
เสียดอน วางปืนลงแล้วมอบตัวซะ ยังไงก็หนีไม่รอดหรอก วางปืนเลย
เฮ้ยถอยก่อนเว้ยถอยเว้ย
เฮ้ย
ถอยถอยถอย
ไป
ถอยเว้ย
ไป พี่เข้ม
พ่อคะ พ่อตื่นก่อนนะคะพ่อ พ่อ ตาคะ
ใจดีๆไว้ เข้ม
สารตะกร้อเขาก็เอาไว้ขัดกัน คนเรากอดกันทุกวันแขนต้องสอดกันจริงมะเสียงปีปักใต้โปงลางอีสานบ้านนาบรรเลงร่วมวงเมื่อไรอดฟอนบ่ได้เลยนะ ต่างกันถ้าเราไม่ต่างใจซึ่งใจที่แตกต่างยิ่งฟังยิ่งสะ